สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงของรายการ Auto Today by Ravipol ค่ะ ทางสถานี T-News TV นะคะ 5:30 ถึง 1 ทุ่ม 1 ชั่วโมงครึ่ง กับเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นข่าวสารเรื่องของยนตรกรรม นวัตกรรมของรถยนต์ต่างๆ เต็มทั้ง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ อย่างปกติที่เราได้ติดตามกันมานะคะคุณผู้ชมคะกับในช่วงแรกของรายการนั้นก็คือเรื่องราวของ นวัตกรรมใหม่ๆ รถยนต์ใหม่ๆ การเปิดตัวการเผยโฉมหรือแม้แต่ ถึงแม้ว่าในค่ายรถเขาจะมีการปกปิดเอาไว้นะคะบางในส่วนของบางรายงานข่าวเราก็สามารถนำเอามาแอบมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมได้รู้กันก่อนนะคะกับ Auto Today by Ravipol ค่ะ และในช่วงที่ 3 กับการตอบคำถามต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันค้างคาใจหรือว่าปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆ หรือแค่เป็นเพียงแค่ปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับรถยนต์ของคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะ ในช่วงที่ 3 นั้นจะเป็นช่วงที่เราจะมาไขปัญหาของปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับรถยนต์ของคุณผู้ชมเองค่ะ นอกจากจะไขปัญหาหรือแก้ปัญหาที่ตัวรถแล้วนะคะ บางปัญหาบางคำถามเป็นการแก้ไขที่ตัวของคุณผู้ชมหรือตัวของคุณผู้ขับเองด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ในบางครั้งที่เราได้มีการพูดคุยกันหลายหลายสาย หรือว่าในหลาย ๆคำถามที่ถามเข้ามานะคะ บางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากตัวรถของคุณผู้ชมเองเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เรียกว่าเป็นการขับขี่ของเราเองเนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถาม หรือว่ามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับรถ ก็สามารถส่ง คำถามหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาค่ะ ที่ทางรายการของเราซึ่งในช่วงที่ 3เราจะมาตอบคำถามกัน แต่หม่อมไม่ได้เป็นคนตอบเองนะคะ ปกติแล้วอาจารย์จะมานั่งอยู่ข้างๆหม่อมกับอาจารย์ Ravipol วันที่ 2 แล้วนะคะ อาจารย์ยังคงติดภารกิจอยู่ที่งาน Motor Expo ค่ะ ซึ่งก็สัญญานะคะ เมื่อวานนี้จะสัญญาว่าจะนำภาพสวยๆนะคะ มาฝากกัน ไม่รู้ว่าติดภารกิจหรือติดพริตตี้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานหม่อมแย่อาจารย์ไปบอกว่าถ้าวันนี้อาจารย์ยังไม่มานะ หม่อมจะยึดเป็น Auto Today by มะหม่อมไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าในช่วงที่ 3 ค่ะ พบกับอาจารย์ Ravipol ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะโฟนอินเข้ามานะคะ มาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ตาม คุณผู้ชมยังคงสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามานะคะ เป็นสายจากทางบ้านแล้วก็มาพูดคุยกับอาจารย์ขอคำแนะนำคำแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เช่นเคยค่ะ ในวันนี้เรื่องราวของ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงของรถแวดวงยนตรกรรมต่างๆนะคะเรายังคงมีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะเริ่มแล้วคุณผู้ชมค่ะ1 ธันวาคมกับการเปิดงาน Motor Expo ครั้งที่ 27 ค่ะ Motor Expo 2010 นะคะวันนี้วันที่ 1 เริ่มต้นแล้วเปิด Motor Show ค่ะโชว์ตัวเลขเงินสะพัด 23,000 ล้านบาท จะได้จากส่วนไหนยังไงแล้วเขามีการคาดการณ์มีการประเมินตัวเลขอะไรยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุณขวัญชัยจะตอบคำถามนี้ค่ะเอาข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของเบนซินแล้วก็ดีเซลค่ะทุบสถิติในรอบ 7 เดือนที่ผ่านมาแต่จะทุบจะทำลายหรือว่าจะดีขึ้นหรือลดลงหรือจะเป็นยังไงนี่นะคะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด นอกจากนี้นะคะทางด้านของ Honda ค่ะว่าที่ Eco Car จากค่าย Honda กับ Honda Brio รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่ๆนะคะโดยเฉพาะในงานของ Motor Expo 2010 นี่นะคะหลายคนโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่พุ่งกันไปที่ บูธของ Honda นะคะโดยเฉพาะที่มีการปล่อยข่าวมาว่ามีรถต้นแบบโฉมที่แบบว่าเรียกว่าขายจริงของค่าย Honda เตรียมออกสู่สายตาทั่วโลกเป็นครั้งแรกกับ Brio นะคะ Honda Brio ค่ะแต่จะเป็นยังไงห้ามพลาดหมอมีรายละเอียดมาฝากด้วยนอกจากนี้ทาง Lexus RX 270 หรูหราในราคาที่พอตัวเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Lexus RX 270 เขาจะหรูหราแบบไหนแล้วราคาที่ว่าพอตัวเนี่ยตัวเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรพอตัวมากน้อยสักแค่ไหนเนี่ยนะคะเดี๋ยวหมอมาเล่ารายในส่วนของรายละเอียดให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมเองสามารถมีส่วนร่วมนะคะกับรายการของเราได้นอกจากจะรับชมแล้วก็รับฟังเรื่องราวข่าวสารที่หมอนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมสามารถที่จะตอบกลับเข้ามาได้ค่ะในส่วนความคิดเห็นจากคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะ ก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาทาง SMS ค่ะซึ่งข้อความของคุณผู้ชมก็จะขึ้นที่หน้าจอตลอดช่วงของรายการผ่านทางหมายเลข 4678999 นะคะและนอกจากนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะทางอีเมลของเราก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะที่ auto-today@hotmail.com และทาง Facebook ค่ะที่ www.facebook.com/autotoday by Ravipol เอาเป็นว่าในช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดของการมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับยนตรกรรมที่หมอฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ในช่วงที่ 1 ของ Auto Today by Ravipol ค่ะคุณผู้ชมคะหม่อมยังคงชูเลข1เพราะว่าวันนี้หม่อมยังคงอยู่คนเดียวค่ะเนื่องจากว่าอาจารย์รวิพลยังคงติดพริตตี้ ติดภารกิจค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีเนื่องจากว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเปิดงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน Motor Expo 2010 นะคะกับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 27 ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่วันนี้ได้ไปเที่ยวชมงานแล้วส่ง SMS เข้ามาบอกเราด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ไปเที่ยวชมอะไรยังไงมาแล้วบ้างหรือจะส่งเข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะคะกับทาง www.facebook.com/autotoday by Ravipol หรืออยากจะเขียนยาวๆหน่อยจะเล่าให้เราฟังเยอะหน่อยนี่นะคะก็เขียนเป็นอีเมลเข้ามาค่ะที่ auto-today@hotmail.com นะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านดูความรู้สึกของคุณผู้ชมนะคะหรือว่าไปประทับใจไปเจออะไรหรือมีใครแอบไปเจออาจารย์รวิพลมาบ้างแล้วสำหรับที่งานวันนี้นะคะแอบมาบอกหม่อมหน่อยแล้วกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวของข่าวสารที่เกี่ยวกับยานยนต์ที่เอามาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน Motor Expo 2010 เนี่ยนะคะ ทางด้านของคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ค่ะประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 17 หรือว่า Motor Expo นี้เนี่ยนะคะก็ออกมาเปิดเผยเลยค่ะว่าในงานปีนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้ำหนึ่งใจเดียวสร้างสรรค์ยานยนต์รักโลกค่ะก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-12 ธันวาคมปีนี้นะคะมีค่ายรถยนต์ที่เข้าร่วมเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์จำนวนกว่า 37 ค่ายค่ะคือเมื่อวันจันทร์นี้คุณ ขวัญชัยเองก็ได้มาถึงที่สถานีเลยนะคะมาให้สัมภาษณ์กันสดๆกันเลยทีเดียวและในอีก 3 ค่ายรถจักรยานยนต์ก็มาร่วมด้วยนะคะปีนี้ก็เลยมีการคาดการณ์คุณผู้ชมคะว่าจะมียอดในการจองรถภายในงานเนี่ยนะคะ 20,000 คันโดยจะมีเงินสะพัดกว่า 23,000 ล้านบาทค่ะ มีผู้ที่มาเข้าชมงานประมาณ 1.6 ล้านคนนะคะ1,600,000 คนด้วยกันส่วนบัตรที่เข้าชมงานปีนี้ค่ะคือปีที่แล้วเนี่ยเขาจำหน่ายบัตรอยู่ที่ราคา 80 บาทปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 100 บาทนะคะแต่สำหรับในส่วนของคุณผู้ชมนะคะที่ได้รับบัตรฟรีจากทางรายการไปนะคะเริ่มใช้ได้แล้วในวันพรุ่งนี้นะคะเรามีบัตรมอบให้ ในส่วนของค่ายรถจาก Honda มีการเปิดตัว Eco Car ค่ะ Honda Brio นะคะในงานนี้เป็นครั้งแรกด้วยขนาดเครื่องยนต์ก็ 1.2 ลิตรก็ราคาประมาณ 400,000 บาทก็เปิดจองกันได้ในปีหน้าซึ่งรถนี้นะคะจะผลิตในไทยและก็ขายในไทยส่งออกไปยังประเทศอินเดียและก็ประเทศอื่นในภูมิภาคยกเว้นจีนเท่านั้นเองนะคะนี่ก็เป็นส่วนของการออกมาเปิดเผยเล็กๆน้อยๆเรื่องของตัวเลขนะคะของยอดจองตัวเลขของ เงินนะคะที่คาดว่าจะสะพัดในงานนี้นะคะ Motor Expo 2010 นี่นะคะกว่า 23,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่ในส่วนของราคาน้ำมันสักนิดหนึ่งค่ะผู้ค้าเองก็มีการเริ่มปรับนะคะน้ำมันกลุ่มเบนซินตามอีก 40 สตางค์ต่อลิตรแล้วค่ะส่งผลให้น้ำมันนะคะทั้งกลุ่มของเบนซินและก็ดีเซลค่ะทำสถิติสูงสุดในรอบ 7 เดือนเพียงแค่ 7 เดือนเท่านั้นนะคุณผู้ชมคะรับมือกับดีเซลขาขึ้น ก็เป็น 30 บาทต่อลิตรแน่ๆค่ะเหตุก็มาจากทั้งตลาดของโลกเนี่ยขยับจากสหรัฐแล้วก็จีน ต้องการใช้เพิ่มนะแถมในส่วนของปาล์มแพงค่ะ ดันในส่วนของทำสถิติสูงนะคะ 40.59 40 บาท 50 สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ รายงานข่าวนะคะแจ้งว่าทางด้านของ Caltex ค่ะได้ปรับขึ้นราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินเช้าเมื่อวานนี้นะคะ 30 พฤศจิกายน 40 สตางค์ต่อลิตรค่ะ หลังจากที่ในส่วนของเชลปรับขึ้นนำไปก่อนหน้านี้ก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันนะคะทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินในไทยทำสถิติสูงสุดในรอบ 7 เดือนค่ะผู้ชมคะนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 53 นะคะเนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบ เวสต์เท็กซัสสหรัฐค่ะปิดตลาดเมื่อ 29 พฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.97 เหรียญสหรัฐก็ไปปิดที่ 85.73 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะเพิ่มขึ้นเป็นนะคะ 1.76 เหรียญสหรัฐก็เลยไปปิดที่ 87.34 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์คุณผู้ชมคะหลังจากตัวเลขในการใช้จ่ายของผู้บริโภคสหรัฐในเทศกาลขอบคุณพระเจ้าสูงขึ้นนะคะ และยังบวกด้วยกับอากาศที่หนาวเย็นในยุโรปและก็สหรัฐก็คาดนะคะว่าในรายอื่นๆก็จะมีการเริ่มทยอยปรับตามในช่วงวัน2วันนี้ล่ะค่ะทางด้านของนายมนูญสิริวัลนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันก็บอกว่าค่าการตลาดในกลุ่มเบนซินนะคะเฉลี่ยเหลือ1บาท18 สตางค์ต่อลิตรค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะคะขณะที่ดีเซลในเฉลี่ย1บาท40 สตางค์ต่อลิตรค่ะก็ยังมีแนวโน้มนะคะในการที่จะปรับขึ้นอีกครั้งได้ซึ่งถ้าหากว่าน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยนะคะปรับขึ้นอีกในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะดังนั้นในทิศทางน้ำมันขายปลีกในไทยจนถึงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นขาขึ้นมากกว่าขาลงค่ะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะในกลุ่มของดีเซลเนี่ยนะคะที่ต้องติดตามกันเป็นพิเศษเลย นั่นเพราะอะไรเพราะว่ามีโอกาสที่จะแตะทะลุถึง 30 บาทต่อลิตรได้ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะวันนี้ 1 ธันวาคมแล้วด้วย นั่นก็เนื่องจากค่ะความต้องการในส่วนของดีเซลตลาดโลกเนี่ยเริ่มสูงขึ้นจากทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐหรือว่าทางจีนเนี่ยนะคะ น้ำมันดีเซลที่สิงคโปร์อยู่ที่ 96.92 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะหากว่าขยับขึ้นไปอีกไม่เกิน 2 เหรียญสหรัฐก็จะเป็น 99 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลก็จะเห็นนะคะดีเซลเนี่ยขายปลีกในไทยเกิน 30 บาทต่อลิตรแน่นอนโดยเฉพาะในส่วนของ B3 แล้วก็ ขณะที่ B5 เองเนี่ยนะคะ B5 เนี่ยฮะก็มีโอกาสตามไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าปัญหาในส่วนของปาล์มในไทยเนี่ยแพงขึ้นมากคุณผู้ชมคะในที่สุดทางรัฐเองก็คงจะต้องให้การอิงราคาปาล์มที่เรียกว่าเป็นราคาที่ซื้อขายกันจริงๆนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะถ้าหากว่าเกิดเรื่องของค่าเงินบาทไทยแข็งค่าในระดับ1บาทต่อเหรียญสหรัฐเนี่ยนะคะก็จะช่วยเบรกค่ะการขึ้นราคาขายปลีกได้ถึง40 สตางค์ต่อลิตร แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าอ่อนค่าอยู่เนี่ยก็คงจะต้องช่วยกันยากสักนิดหนึ่งนี่คุณมนูนบอกนะคะทางด้านของคุณวีรพลจีระประดิษฐ์กุลค่ะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.นะคะบอกว่าราคาไบโอดีเซล B100 ในประเทศไทยเนี่ยนะคะสร้างสถิติสูงสุดค่ะ40 บาท 59 สตางค์ต่อลิตรซึ่งก็เป็นผลจากปาล์มนะคะปาล์มดิบที่มีการขยับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะเหตุผลเดียวกันเลยดังนั้นเนี่ยนะคะเร็วๆนี้จะมีการเสนอคณะกรรมการนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.เนี่ยแหละค่ะในการปรับสูตรใหม่คือจากเดิมเนี่ยกำหนดเพดานราคาน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยนะคะเพื่อใช้ในการคำนวณราคาไบโอดีเซล B100 นะคะให้ไม่สูงกว่าราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดมาเลเซียค่ะบวก3 บาทต่อกิโลกรัมเป็นการอ้างอิงนะคะราคาของผลปาล์มที่ซื้อจริงซึ่งบวก 17% บวกค่า